คือก่อนหน้านี้พระเป็นเจ้าอาวาสนะขับกระบะไปชนกับรถคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บเปิดประตูรถออกมาคุณผู้ชมฮะแอะแหมาเลยฮะ
ไม่ปกติ
ไม่ปกตินี่ดูสภาพซะก่อน
เราไม่เมา
ไม่เมาอาตมาไม่เมาไม่เมาได้ไงคุณผู้ชมเจอสภาพแบบนี้เราย้อนกลับไป
อ่า ไม่เมาแต่เยิน
ยี่สิบห้า ธันวาคมตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีรถชนกันที่อำเภอหนองขาอย่างจังหวัดอุทัยธานีพอไปถึงโอ้โหคุณผู้ชมพังยับเลยรถกระบะชนกับฟอร์จูเนอร์มีคนเจ็บด้วยนะครับคนที่ลงมาจากกระบะตอนนั้นโอ้โหคุณผู้ชมอยู่ในอาการเมาตำรวจไปถึงพื้นที่ตกใจเพราะคนที่อยู่ในอาการเมาก็คือพระสมุชัยภูมิ
ครับ
ตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอหนองขาอย่างจังหวัดอุทัยธานีตำรวจบอกว่า หลวงพ่อ
ครับ
วัดปริมาณเป่าหน่อยไหมเป่าหน่อยไหม
ยอมไหมยอมเป่าไหมเป่าได้ไหม
ยอมเป่า เป่าตอนนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
มันเยอะมากคุณผู้ชมปกติให้แค่ห้าสิบอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หลวงพ่อซัดไปกี่ขวด
อ้าวถูกไหมเมาแล้วขับก็ถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายตอนนั้นพระสมุชัยภูมิเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อ่า
ต่อมามีคำสั่งปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสและพระรูปนี้ไม่ยอมสึก
ครับ
ไม่ผิดอาตมาไม่ผิด
เกาะเก้าอี้ไว้แน่นเลย
ล่าสุดเองเมื่อวานนี้ครบกำหนดที่ต้องส่งเรื่องให้อัยการสั่งฟ้องในคดีเมาแล้วขับแล้ว แต่พระสมุชัยภูมิก็ยังยืนยันว่าไม่สึกจะบวชต่อ
อืม
จนกว่าจะมีคำสั่งอื่นๆตามมาอีก
คือกำลังจะบอกว่าจะสึกได้ต้องให้ศาลสั่ง
ถูกต้อง
แต่ศาลจะสั่งได้ยังไงอ่ะ
คือต้องแยกกันนะศาลที่จะสั่งได้ก็คือเป็นคดีที่เมาแล้วขับนู่นนี่นั่น
ตำรวจสั่งฟ้องแล้วก็ฟ้องเสร็จปุ๊บก็ไปไอ้โน่นขึ้นศาลก่อนถูกไหม
ขึ้นกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายแต่ถ้าจะสึกไม่สึกเนี่ยมันอยู่ที่อะไรเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอถูกไหมมันต้องแยกกันคือก็เลยพาตัวพระสมุชัยภูมิเนี่ยไปหาเจ้าคณะอำเภอหนองขาย่างให้ช่วยเจรจากันหน่อย
อ่า
เมื่อไปถึงพระสมุชัยภูมิอ้างต่างๆนานาบวชมานานแล้วไม่ได้เตรียมตัวต้องหาเลิกหายามกว่าจะสึกได้
ข้ออ้างเยอะจัง
ข้ออ้างเยอะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายยอมสึกไหมลองไปฟังดูครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะท่านเพราะว่าท่านเป็นจำเลย ก็ควรให้มันเป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกันท่านต้อง ไปรับ การดำเนินคดี
ที่ที่ ผม ขับรถไปชนเขาเนี่ย มันไม่มีบุคคลที่ตายนะครับหลวงพ่อ
เมาแล้ว โทษมันสูงจะบวชใหม่ก็บวชได้ ไม่มีปัญหา
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะก็อ้างบอกว่าเอาที่ผมชนก็ไม่มีใครตายนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ต้องรอให้มีคนตาย
แต่พฤติกรรมก็ไม่เหมาะสมไงคุณผู้ชมถูกไหมฮะสุดท้ายยอมถอดผ้าเหลืองสึกโดยสมัครใจแล้วก็เดินทางไปพร้อมกับตำรวจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายต่อไปนะฮะ
ครับ อ่ะ เขียนดอกจันไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
พอสึกโดยสมัครใจแล้วเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมครับบวชใหม่ก็ได
บวชใหม่ก็ได้อันนี้เป็นโทษเมาแล้วขับ
้ อ่าจริงๆอันนี้ เออมันเริ่มต้นตั้งแต่เมา
ครับ
เมาแล้วไปขับขับแล้วชนชนแล้วก็เสียหายอีกคุณผู้ชมครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้